เรียบร้อยครับผม แต่ก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ล่อแหลก ร้านขายแหลกยังบ่เปิดครับผม ใจฮ้อนครับพี่น้องเสียไปล่องเบิ่งกันนะมื้อนี้ เปิดตาหมานล่องเบิ่ง สิหมานบ่หมาน สิมีแต้มให้เบิ่งบ่ครับพี่น้อง ตามไปลุ้นกันครับผม ปลายี่สบปลายี่สบ ยี่สบครับพี่น้อง ยี่สบไงครับผม สุดยอดครับพี่น้อง ยี่สกยี่สก มันสองโล สองโลน้อยๆครับผม สองโลสามสองโลสี่ประมาณนี้แหละครับ สุดยอด เยี่ยม เรียบร้อยครับผม ถือว่าเปิดตาหมานสำเร็จนะครับเนาะ ปืนยังบ่แล้ว เบื้องจริงๆก็เกือบสามโลแล้วครับพี่น้อง ยี่สบ ตัวใหญ่พอสมควร แต้มเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตาม รับชมครับผม สวัสดีครับผม